นาห้องงามๆ ข้าวเป็นโงน บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้ ธรรมชาตินะจ๊ะ ปลูกธรรมชาติ น้ำมันสิท่วม 10 รอบ ปุ๋ยมันสิมากับน้ำนะจ๊ะ ถ้านาไผน้ำท่วม ท่วมนี่ฝุ่นมันสิมาตามน้ำ บ่ต้องใส่ปุ๋ย นี่ยายดวงบ่ได้ใส่ปุ๋ย งามขนาด ข้าวเป็นโงน เนี่ย สามไฮ่นี่ ไฮ่นี่ ไฮ่นั่น ไฮ่เทิง สามไฮ่นี่ได้ข้าว 20 สอบ ไฮ่บ่ได้ใหญ่เด้ โค้งมานี่ นี่ ดำนา นี่ ข้าวงาม ท่วมแบบว่ามันท่วมสองมื้อ แล้วมันก็บกแบบซี้ ท่วมเช้า ตอนแลงบกแบบซี้นะจ๊ะ มันบ่ได้ท่วมโดน ท่วมถ้าข้าวเฮาโตแบบใหญ่เต็มที่เลย ถ้าน้ำมาท่วมข้าวเฮาสิบ่ตาย ท่วม 5 มื้อก็บ่ตายเนาะจ้ะ ถ้าข้าวดำใหม่ๆ นี่น้ำท่วมมันสิตาย มันสิเน่า มันบ่ทันได้ติด ถ้าเฮาดำไว ถ้ามันแข็งแฮงไว ถ้ามันเป็นต้นที่แข็งแฮงไว ถ้าน้ำมาท่วมมันก็สิบ่ตาย มันสินำฝุ่นมาใส่ข้าว ข้าวก็สิงามจั่งซี้แหละพี่น้อง ตาสะออน ปีหน้ายายดวงสิมาเฮ็ดนาบ่เนาะ